นี่วันนี้ เราเก็บ เมลอน ของเรามาแล้วฮะ เราลองรับประทานดูแล้วเนี่ยเนื้อจะเป็นสีแบบนี้ เนี่ยเนื้อจะเป็นสีเขียวอันนี้ หวานเจี๊ยบเลยนะครับดูไส้อย่างเงี้ย นะครับเราเก็บมาจากต้นหนึ่งแล้ว ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับลูกนี้หนักเท่าไหร่วะ ต้องลองไปชั่งดู
ลองดู
ลืมชั่ง ดันดันมาปอกกินก่อนเพราะผมเห็นรอยจุด ที่ ที่ก้นคิดว่าแมลงกินแล้วก็เลย ตัดสินใจผ่าดู นะครับก็หวานดีนะครับ โอ้ย ลูกนี้ โลหกขีด น่าจะโลเจ็ดขีดเพราะกินไปซิ่งแล้ว โลเจ็ดฮะ เป็นไงหลังจากที่เราพากเพียรมา เราก็ได้กินแล้วสังเกตตรงขั้วมันจะเป็นรอยแยกๆแก่ๆอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยผมเอามาจากต้นเนี้ย เพราะว่าใบเขาก็จะเริ่มเหลืองหมดแล้วไง ถ้าใบเริ่มเหลืองเมื่อไหร่ก็คือต้นมันเริ่มใช้ได้แล้วนะครับเป็นลูกมันอ่ะมันแก่แล้วแหละเนี่ยฮะ เนี่ยมีรอยแยกแล้วก็ใช้ได้ แต่พันธุ์เป็นพันธุ์สีเขียวอ่ะอืมโอเคฮะ